มีผู้เสียชีวิต 5 รายรวมทั้งผู้ต้องสงสัยและบาดเจ็บ 8 รายจากเหตุยิงและเพลิงไหม้ในโบสถ์ที่มิชิแกน เจ้าหน้าที่กู้ภัยทำงานตลอด 24 ชั่วโมงในการค้นหาศพเพิ่มเติมในเศษซาก และสังเกตว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังอยู่ในโหมดกู้ภัยเรารู้ว่ายังมีผู้สูญหายอยู่บ้างกรีนผู้เป็นอาสาสมัครในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกล่าวแม้ว่าจะระบุจำนวนไม่ได้แน่ชัดโบสถ์เสียหายทั้งหมดจากเหตุเพลิงไหม้ ผู้ต้องสงสัยใช้สารเร่งปฏิกิริยาซึ่งเชื่อว่าเป็นน้ำมันเบนซินเพื่อจุดไฟเผาเจมส์เดียเจ้าหน้าที่พิเศษประจำกองปฏิบัติการภาคสนามดีทรอยต์ของ ATE กล่าวเขากล่าวว่าพบอุปกรณ์ต้องสงสัยเป็นวัตถุระเบิดบางส่วนแต่ยังไม่ชัดเจนว่าอุปกรณ์เหล่านี้ถูกใช้เพื่อจุดไฟหรือไม่ตำรวจรัฐมิชิแกนกำลังตอบสนองต่อภัยคุกคามระเบิดเพิ่มเติมในสถานที่ต่างๆทั่วชุมชนภัยคุกคามบางส่วนเกิดขึ้นในโบสถ์และตำรวจรัฐได้เคลียร์แล้วร้อยโทคิมเวลเทอร์โฆษกของ MSP กล่าวโปรดเฝ้าระวังต่อไปและหากคุณเห็นอะไรที่น่าสงสัยโปรดแจ้งให้ทราบ เจ้าหน้าที่กล่าวในการแถลงข่าวว่าผู้ต้องสงสัยคือโทมัสเจคอบแซนฟอร์ดวัย 40 ปีจากเมืองเบอร์ตันรับราชการทหารตั้งแต่เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2547 จนถึงเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2551 ตามข้อมูลของนาวิกโยธินเขาเป็นช่างซ่อมรถยนต์ประจำองค์กรและเจ้าที่กู้ซากรถยนต์ได้รับยศจ่าสิบเอก เชฟฟอร์ดแซนฟอร์ดถูกส่งไปประจำการในการปฏิบัติการอิรักเสรีตั้งแต่เดือนสิงหาคม พ.ศ. 2550 จนถึงเดือนมีนาคม 2551 เขาได้รับรางวัลหลายรางวัลรวมทั้งเหรียญความประพฤติดีของนาวิกโยธินเหรียญริบบิ้นการปรับใช้กองทัพเรือเหรียญการรณรงค์อิรักเหรียญการบริการสงครามต่อต้านการก่อการร้ายระดับโลกและเหรียญบริการป้องกันประเทศภารกิจสุดท้ายเขาคือประจำการอยู่ที่กองพันบำรุงรักษาที่ 2 กรมขนส่งทางรบที่ 25 ณ ฐานทัพนาวิกโยธินค่ายเชอร์ชอนรัฐนอร์ทแคโรไลนาตามที่โฆษกกล่าว